ไหนใครชอบกินขนมโบเกียเหมือนน้องบ้าง วันนี้น้องจะมารวม หก ร้านขนมโบเกียแบบจัดหนักจัดเต็ม ร้านแรกโบเกียทาดินแดง
ตำนานมิชลินบิบกูมองหลายปีซ้อน
ที่เด็ดของร้านนี้น้องขอยกให้หมี่หวานกับเครื่องที่มีให้เลือกมากมาย
น้ำเชื่อมที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบน้ำเชื่อมใสนะคะ
ตัวเส้นหมี่หวานเขาเนี่ยอร่อยมากๆทุกคนเรียกว่าลวกมาแบบอย่างดีเหนียวนุ่มถูกใจน้องสุดๆ
ร้านที่สองโบเกียสตรีวิทย์ป้าพามาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นโบเกียสไตล์ไหหลำแท้ๆจากเครื่องแน่นจัดเต็มไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่น้ำราดน้ำตาลทรายแดงหอมๆซึ่งน้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยหอมโดดเด่นกินเข้าไปก็คือชื่นใจมากๆถั่วแดงเขาจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆกินเพลินๆไปกันต่อที่โบเกียบ้านใหม่เจริญกรุง แปดสิบห้า แยกสองเป็นอีกหนึ่งร้านโปรดของป๊าป๊าน้องเหมือนกันที่นี่จะเป็นสไตล์ไหหลำใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลทรายแดงแป้งของที่ร้านเนี่ยจะต้มใหม่ๆถ้วยต่อถ้วยทั้งอร่อยนุ่มหนึบหนับเคี้ยวเพลินสุดๆเครื่องเขาเนี่ยก็จะมีทั้งแปะก๊วยแล้วก็ถั่วแดงกินแล้วเย็นๆชื่นใจร้านต่อมาพาทุกคนมาที่โบเกียศาลเจ้าพ่อหนูอยู่ริมคลองบางลำพูเครื่องเขาถือว่าจัดเต็มแป้งโบเกียเขาจะหนึบหนึบเด้งเด้งเคี้ยวเพลินวันที่น้องไปกินเนี่ยจะราดเป็นน้ำลำไยนะคะเครื่องเขาจะมีบะหมี่เหลืองด้วยจ้าไปกันต่อที่โบเกียสูตรไหหลำหลังวัดมังกรเขาจะเป็นร้านรถเข็นนะคะเปิดมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วที่นี่เขาจะมีบะหมี่หวานนะคะเอาไว้กินแบบเย็นๆชื่นใจปิดท้ายด้วยโบเกียเจเหนียวบางรักเครื่องเขาเนี่ยถือว่าจัดเต็มสุดๆเลยค่ะมีทั้งแป้งกลมแป้งเรียวหมี่หวานครบเลยน้ำราดเนี่ยจะเป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายแดงบะหมี่เนี่ยลวกมาดี feel แบบกินบะหมี่เย็นยังไงอย่างนั้น